สวัสดีค่ะ โค้ชมน คนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดค่ะ วันนี้มนจะมาแนะนำตัวแทนใหม่นะคะ คนที่จะเดินทางร่วมเส้นทางเดียวกับเราจะต้องรู้อะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ตัวแทนใหม่ที่เข้ามาทุกคนจะต้องทำบัตรตัวแทนค่ะ เพราะบัตรตัวแทนจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณคือตัวแทนแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดนะคะ และการมีบัตรตัวแทนจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ ทำให้คนที่อยากจะเป็นลูกค้าของคุณมั่นใจด้วยค่ะ โดยสามารถขอรหัสและก็แบบฟอร์มนะคะ ได้ที่แม่ทีมของทุกคนเลยค่ะ สองค่ะ ตัวแทนแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดทุกคนนะคะ จะได้เข้ากลุ่มหนึ่งหกแปด Training ค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีการสอนตั้งแต่การทำภาพ ทำคลิป แนะนำสินค้า เบื้องต้นของการยิง ad นะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่อยากขายแบบจริงจัง คนที่ตั้งใจลุยออนไลน์แบบจริงจัง เรียนห้องนี้ก่อนเลยค่ะ จะทำให้คุณเป็นทุกๆอย่างค่ะ ข้อสามนะคะ ห้องไลน์ห้องนี้ค่ะ จะเป็นห้องที่โค้ชมนไลฟ์สด อยากให้เข้าฟังทุกคนนะคะ มนจะนำ mindset วิธีการเทคนิคต่างๆ ที่ใช้เกี่ยวกับการขายออนไลน์ มา training ทุกวันช่วงสามทุ่มค่ะ มนเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เกิดจากการฟังไลฟ์สดค่ะ ถ้าคุณคิดว่าในสิ่งที่มนไลฟ์ทำให้คุณมีรายได้ มนเชื่อว่าคุณจะมีเวลาให้กับโค้ชมนค่ะ ข้อสี่นะคะ ตัวแทนทุกคนที่เข้าทีมหนึ่งหกแปดจะต้องรู้จักสเต็ปเทพค่ะ เพราะสเต็ปเทพเป็น signature และเสน่ห์ของหนึ่งหกแปดเลยนะคะ เทคนิคนี้ทำให้ตัวแทนในทีมหนึ่งหกแปดมามีรายได้ มามีตัวแทน สร้างเงินสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะมีรูปและแคปชั่นให้คุณนำไปใช้โพสต์ขายสินค้าเพื่อรับกำไรส่วนต่างได้เลยนะคะ เรามีสเต็ปเทพหลายตัวขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดสินค้าตัวไหน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เรามีพรมแดงให้คุณเดินค่ะ ห้านะคะ มนมีห้องสอนยิง ad ค่ะ มนมีห้องสอน TikTok ค่ะ แพลตฟอร์มไหนที่คุณชื่นชอบนะคะ สามารถเข้าเรียนได้เลยค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์ สามารถเรียนซ้ำไปซ้ำมาได้ ดูย้อนกี่รอบก็ได้นะคะ ทั้งหมดที่มนกล่าวตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ ทั้งหมดเป็นการสอนฟรีค่ะ สอนฟรีโดยทีมหนึ่งหกแปดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเปิดแค่สินค้าเข้ามาที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมืออาชีพจัดการอย่างเราค่ะ สิ่งที่มนอยากเห็นนะคะ นั่นก็คือความสำเร็จของทุกคนค่ะ ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนมีกำไร ทุกคนมีรายได้ นั่นคือความสุขของมนค่ะ เข้ามาลุยและรวยไปกับมนด้วยกันนะคะ โค้ชมน คนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดค่ะ